แสงสว่างมิอาจเกิดขึ้นได้หากไม่มีความมืด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hero Spotlight วันนี้พบกับ Bright ฮีโร่ประเภท Assassin สกิลติดตัว Revelation of Light Bright จะสลับการโจมตีตามระยะใกล้และไกล ระยะไกล ใช้หอกโจมตีศัตรูและติดเครื่องหมายทับซ้อนไว้ได้สูงสุด ห้า ครั้งเป็นเวลา ห้า วินาที ระยะใกล้ใช้ดาบโจมตีศัตรู ซึ่งจะสร้างความเสียหายมากกว่าหอก และการโจมตีใส่ศัตรูที่โดนเครื่องหมาย จะสร้างโบนัสความเสียหายจริง สกิล Light Flash Second Degree เมื่อใช้สกิลจะปล่อยพลังดาบไปยังทิศที่เลือก สร้างความเสียหายทางกายภาพ ในขณะเดียวกันจะสามารถพุ่งไปยังทิศทางที่เดินได้ และจะเขวี้ยงหอกซ้ำไปยังทิศเดิมเพื่อสร้างความเสียหายทางกายภาพอีกครั้ง โดยทั้งสองครั้งสามารถติดสัญลักษณ์จากสกิลติดตัวได้ หากเป้าหมายโดนการโจมตีทั้งสองครั้งจะติด stun ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาที สกิลติดตัว Verdict หากใช้สกิลโดนจะทำให้เห็นระยะการมองเห็นของเป้าหมาย สกิล Sacred Light Verdict เมื่อใช้สกิลจะพุ่งฟันเป้าหมายที่เลือก สร้างความเสียหายทางกายภาพ และทำให้การโจมตี สาม ครั้งถัดไปโจมตีเร็วขึ้นและฟื้นฟูเลือด สกิลติดตัวที่ หนึ่ง การโจมตีประชิดใส่เป้าหมายที่ติด Verdict จะทำให้ cooldown สกิลนี้ลดลงครึ่งหนึ่ง สกิลติดตัวที่ สอง หากสังหารเป้าหมายที่ติด Verdict จะได้รี cooldown ทั้งหมดของสกิลนี้ Ultimate Skill The Holy Soul Return เมื่อใช้สกิลจะเข้าสู่โหมดเทพ หก วินาที ซึ่งความเสียหายที่จะได้รับช่วง สาม วินาทีแรกจะแสดงผลใน สาม วินาทีหลัง แต่ถ้าหากผู้โจมตีไบรท์โดนสังหาร จะทำให้ไม่ได้รับความเสียหายใน สาม วินาทีหลัง ในโหมดเทพจะไม่สามารถใช้งานสกิลแรกได้ แต่การโจมตีระยะไกลปกติจะมีผลเจาะเกราะและติดสัญลักษณ์แก่ศัตรูในระยะหอกทั้งหมด ส่วนการโจมตีระยะใกล้จะกว้างขึ้น และสร้างโบนัสความเสียหายจริงมากขึ้นเมื่อโจมตีใส่เป้าหมายที่ติดสัญลักษณ์ carry ตีใกล้หรือ Assassin ตีไกลก็ไม่ผิดทั้งคู่ เพราะไบรท์สามารถทำได้ทั้งสองอย่าง เขาสามารถสร้างความเสียหายระยะไกลอย่างที่ carry เป็น หรือจะ burst damage อย่างที่ Assassin ทำก็ได้ แถมยังสามารถนำสกิลของเขามาสร้างคอมโบสังหารได้อีกด้วย ไม่ว่าจะยืนเลนหรือเข้าป่า Light Flash Second Degree ก็ยังเป็นสกิลที่มีประโยชน์มากอยู่ดี เพราะสามารถช่วยเคลียร์เลนหรือช่วยฆ่า creep ป่าได้ และยังเป็นสกิลเปิดที่ดีมาก หาก stun เป้าหมายได้ก็สามารถโจมตีต่อได้เลย หรือเห็นท่าไม่ดีเรือไม่จอด ก็สามารถพุ่งหนีออกมาได้ด้วยสกิลนี้เช่นกัน การใช้สกิลนี้โดนเป้าหมายจะทำให้ติดสัญลักษณ์เพิ่ม สอง ครั้ง และสามารถทำคอมโบได้ด้วยการใช้สกิล Sacred Light Verdict ตามทันที ซึ่งคอมโบนี้สร้างความเสียหายได้รุนแรงมาก หากเป้าหมายพลังป้องกันต่ำก็อาจจะกลับบ้านไปเติมเลือดได้ทันที หรือหากเป้าหมายเป็นแทงก็อาจจะแค่บาดเจ็บปางตายจากความเสียหายจริง ในการเข้า fight ให้พยายามเล่นเหมือน carry เพื่อดูเชิงไปก่อน และเพื่อให้ตัวเองไม่เสีย เอช พี เยอะ และถ้าหากโดน Assassin เข้าประชิดตัว ก็ให้ใช้สกิลแรกสวน พยายามทิ้งระยะออกมา แต่หากกำลังจะโดนสังหารก็ให้ใช้ท่าไม้ตายก้นหีบอย่าง The Holy Soul Return เพื่อยื้อชีวิตตัวเอง สาม วินาที หรือจะยื้อความตายได้เลยหากสังหารผู้เล่นที่ไล่ล่าลงได้
One kill.